สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีพิจิกของเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เดือนเมษายนนี้นะครับ ช่วงสงกรานต์นั่นเองนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยมีดวงดาวโยกย้ายราศีค่อนข้างจะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ ดาวอังคารนะครับ ส่งผลหลายเรื่องแน่นอน เกิดการเปลี่ยนแปลงแก่ดวงชะตาแน่นอนนะครับ มีทั้งดีและร้ายประกอบกันไปนะครับ ประการแรกก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าดาวอังคารเนี่ยจะโยกย้ายราศีนะครับ ในวันที่นะครับผมสิบสี่ เมษายนนะครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวัง เนื่องจากว่าของเดิมเนี่ยดาวอังคารกับดาวราหูเล็งดวงชะตา ถือว่าเป็นองค์เกณฑ์ของท่านที่เกิดในลัคนาสถิตราศีพิจิกนะครับ ถือว่าเป็นจุดดี แต่พอดาวอังคารย้ายราศีเข้าสู่มุมมรณะกลับกลายเป็นพินทุบาท อันนี้จะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพแก่ดวงชะตาของท่าน อาจจะมีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ หรือเรื่องของท่านที่เดินทางไกลระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้บ้าง ขอเน้นย้ำก่อนเลยนะครับถ้าท่านใดที่มีเกณฑ์เดินทางไกลในช่วงเวลาดังกล่าว พยายามระมัดระวังหรือหลีกเลี่ยง แต่ถ้าจำเป็นต้องไปก็มีสตินิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นจุดที่ต้องระวัง ในขณะเดียวกันจุดที่ดีแก่ดวงชะตาก็ถือว่ายังมี เพราะดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีนะครับ เป็นสี่แก่ดวงชะตาก็เรียกว่าปฐมเกณฑ์ โอกาสเรื่องของที่ดินถิ่นฐานมีโอกาสจะทำกำไรได้ ใครที่เป็นนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์ ซื้อบ้านขายบ้านช่วงนี้เกณฑ์ชาวราศีพิจิกมาแรงมากซื้อบ้านก็ได้ จากเดิมที่เคยขอต่อสัญญาขอซื้อบ้านไม่ขายรอบนี้ขายหมด เป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดี หรือท่านใดก็ตามที่กำลังนะครับ อยากจะขายบ้านขายไม่ออกสักทีรอบนี้แหละผมว่าขายบ้านได้แน่นอนนะครับ โอกาสดีมากในดวงชะตา รวมไปถึงนะครับ ใครที่อยากจะรีโนเวทปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่อเติมบ้าน ช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรมา แปลว่าบ้านมีความเป็นมงคลมีความเจริญ เหมาะที่จะขึ้นบ้านใหม่ทำพิธีต่อเติมปรับปรุงบ้านให้มีความเจริญขึ้น เพราะดาวพฤหัสบดีย้ายราศี แปลว่าความเจริญงอกงามไพบูลย์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกนะครับ ช่วงสงกรานต์ด้วยญาติมิตรญาติสนิทมิตรสหาย เยี่ยมเยียนแวะเวียนมาหาก็มีแต่ความอบอุ่นร่มรื่นนะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นเกณฑ์ของความเป็นมงคล รวมถึงปทุมเกณฑ์ แปลว่าเกณฑ์ของดอกบัว หรือแปลว่าจะเป็นที่สักการะยกย่องบูชาของบุคคลที่ท่านได้คบหาสนิทชิดเชื้อด้วย รวมไปถึงญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่ไม่ได้เจอเจอกันมานาน รอบนี้มีโอกาสจะได้แวะไปเวียนมาคบค้าสมาคมกันเกิดขึ้นนะครับ แต่ในเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะต้องระมัดระวังเอาไว้บ้างนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ดวงชะตาของท่านนะครับ ต้นเดือนเนี่ยดาวอาทิตย์อยู่ในราศีมีเป็นพินทุบาทนะครับ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องหน้าที่การงาน หลังจากนั้นเนี่ยพอช่วงสงกรานต์ก็ย้ายราศีเป็นมหาอุดอยู่ที่มุมอริก็แปลว่าอาจจะต้องมีเรื่องเหนื่อยหน่อยของหน้าที่การงานประกอบกันไป เท่านั้นยังไม่พอเรื่องของความรักดาวศุกร์นะครับจากเดิมนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกต้นเดือนเป็นมหาอุดเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีรักกันดีแต่พอหลังสงกรานต์เท่านั้นแหละปวดเศียรเวียนเกล้าเพราะอะไรก็เพราะว่าดาวปัตตนิคู่ครองไปอยู่ในมุมอริอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นก็ขอให้พยายามระมัดระวังเข้าอกเข้าใจกันให้ดีๆนะครับอันนี้จะต้อง เตือนสติกันนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าเรามีปัญหาหนักไหมดาวพฤหัสบดีเข้ามาเนี่ยทำให้ความเป็นครอบครัวยังคงอยู่อาจจะไม่ถึงกับเลิกลากันไปแต่อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะครับก็มีปากเสียงตามภาษาของคนที่อยู่ด้วยกันคนรักกันเองนั่นเอง นะครับเรื่องของการเงินการทองกลับดีนะครับเพราะดาวการเงินของคุณคือดาวพฤหัสบดีเป็นปฐมเกณฑ์แปลว่าช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสเก็บเงินรับทรัพย์ได้มากนะครับถ้าหากท่านใดนะครับสักการะบูชาแนะนำเพิ่มเติมก็บทพระศิวลีนะครับบทพระกัจจยนะนะครับหรือบทในเรื่องของพระอนุรุตนะครับที่ขึ้นต้นด้วยไมหังปุตโตอันนี้ของพระอนุรุตก็เป็นการนะครับเสริมดวงชะตาเพราะว่าในหลักแล้วเนี่ยของทางศาสนาพระอนุรุทธะนะครับเขาถือว่า เป็นผู้ที่ไม่รู้จักคำว่าไม่มีนะครับตอนนี้เนี่ยดาวการเงินของคุณเป็นปฐมเกณฑ์สักการะบูชาพระ ที่เป็นในเรื่องของการเงินการทองรับรองว่าจะเกิดโชคลาภมากมีนั่นเองเป็นโอกาสที่ดีในดวงชะตาของคุณก็ว่าได้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญในดวงรวมไปถึงท่านใดที่อยากจะติดต่อเจรจางานจริงๆเราก็มีช่วงเวลาดีๆสั้นๆให้นะครับมีอยู่ สองสาม วันนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนสำหรับชาวราศีพิจิกช่วงนี้เป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีแก่ดวงชะตาเป็นมงคลสถานก็สามารถคุยเจรจาทำสัญญาต่างๆนานาได้หมดทุกประการถือมีความเป็นมงคลแก่ดวงชะตาของคุณนะครับจะขึ้นบ้านใหม่จะเซ็นเช็คเซ็นเอกสารลงนามเปิดกิจการก็ถือว่าเป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะดีและมั่นคงนั่นเองนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้และไม่อยากพลาดก่อนใครก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามรวมถึงกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ